สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของลายมือมาคุยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราได้ลายมือของคนดวงเฮงนะครับถูกรางวัลสองวันติด เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับมือนี้นะครับเจ้าของมือถูกรางวัลสองรางวัลนะก็คือวันก่อน ก่อนหน้านี้วันหนึ่งเจ้าของมือถูกรางวัล ได้เป็นรถไฟฟ้าหนึ่งคัน จากการส่ง ชิงโชคนะส่งผลิตภัณฑ์ชิงโชค ได้รถยนต์ไฟฟ้า บี วาย ดี Atto สาม มูลค่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จากทางภาคเหนือ นะ พอวันรุ่งขึ้นหวยออก ลอตเตอรี่ออกนะครับก็ได้รางวัลอีก เป็นเลขท้ายเก้าหนึ่ง สองตัว นะ ทีนี้เราก็เลยอยากรู้ว่า เจ้าของมือมีอะไรยังไงตรงไหนในมือที่บอกว่าเจ้าของมือเนี่ย ถูกรางวัลเพราะเส้นไหนยังไงอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า จะเป็นยังไงดูไปพร้อมๆกันเลย สำหรับมือนี้ อันดับแรกเราก็จะมาวิเคราะห์มือกันก่อนนะครับ สำหรับมือนี้นะ เป็นมือที่มีลักษณะผสมนะครับระหว่างสี่เหลี่ยมกับทรงกรวยแล้วก็ยังมีเล็บที่ผสมหลายแบบ แสดงว่ามือนี้จะเป็นลักษณะมือผสมนะ เพราะว่า หลังมือเนี่ยออกเป็นทรงสี่เหลี่ยม นะครับวงสี่เหลี่ยมค่อนข้างชัดตอนปลายเนี่ยเรียวเข้าไป เป็นการผสมกัน แล้วก็ ยังมีลักษณะของเล็บมือที่ผสมกันด้วยนะ ตัวนี้เป็นเล็บที่ค่อนข้างยาว เล็บที่ค่อนข้างยาว จุดนี้จะเล็บค่อนข้าง คล้ายๆทรงสามเหลี่ยม เม็ดข้าวโพดจุดนี้จะเหมือนทรงสี่เหลี่ยมแต่ตอนปลายมน จุดนี้จะเหมือนวงรี อันนี้ก็คือลักษณะของมือผสมนะครับ ในเรื่องของมือผสมเนี่ยแสดงว่าเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายทำอะไรได้หลายอย่าง จุดต่อไปเราก็จะไปดู ในมือหน้ามือว่ามีอะไรบ้าง สำหรับมือนี้ จะเห็นได้นะครับว่ามือดูค่อนข้างจะสมบูรณ์นะ แสดงว่าเป็นคนที่สมบูรณ์ แต่พอแยกเป็นเนินจะเห็นได้ว่ามีเนินพฤหัสที่ค่อนข้างสูง เนินพฤหัสสูงชัดเจน จนเกินไปหรือว่าเนินพฤหัสโอเวอร์ ก็จะเป็นคนที่ ค่อนข้างจัดเจ้าอารมณ์ แล้วก็ ค่อนข้างจะเคร่งเครียดกับการอยากจะผลักดันพัฒนาชีวิตให้มันดี อันนี้ก็จะมีความกดดันในตัวเองค่อนข้างมาก จุดที่สองเนินเสาร์เนินเสาร์ถือว่าสมบูรณ์ดีเต็มดี ก็ถือว่าเป็นคนที่มีโอกาสดีๆด้านหลักทรัพย์การเงิน รวมถึงเรื่องของเส้นที่น่าสนใจบนมือบนเนินเสาร์ โดยรวมๆแล้วถือว่าเนินเสาร์ค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นหลักหลักทรัพย์การเงินก็ดูดี จุดต่อไปก็คือเนินอาทิตย์ เนินอาทิตย์ดู เต็มดูอิ่ม แต่ว่าด้วยเส้นอาทิตย์ที่มาตัดนะครับทำให้ดูเหมือนเนินจะยุบไป แต่เอาจริงๆก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ เพราะฉะนั้นเนินอาทิตย์ก็ถือว่าสมบูรณ์ดี จุดต่อไปก็คือ เนินพุธ เนินพุธเนี่ยด้านข้างค่อนข้างเต็มเบียดเป็นเนินอาทิตย์นะ ตรงกลางยุบ อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้สมบูรณ์ดีเท่าไหร่ ก็อาจจะเป็นคนที่ เรื่องของการพูดจาสื่อสารเนี่ยอาจจะไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้มากนัก หรือว่า ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ รวมถึงไหวพริบปฏิภาณในการแก้ปัญหาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จุดต่อไปก็คือเนินอังคารสูงบริเวณนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เจ้าของมือเนี่ยเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งในการทำงาน มีความภาคเพียรพยายามดี จุดต่อไปก็คือเนินอังคารต่ำ เนินอังคารต่ำถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จนบางครั้งก็เป็นการกระทำที่ กล้าหาญมากเกินไป บางครั้งมันก็ดูจะบ้าบิ่นเกินไปนะ จุดต่อไปก็คือเนินจันทร์ เนินจันทร์จินตนาการไหวพริบปฏิภาณ การวางแผน ดูยุบเล็กน้อย และสุดท้ายก็คือเนินศุกร์ เนินศุกร์มือใหญ่ควรจะอวบอิ่มเต็มนะ แต่สังเกตได้ว่าเส้นชีวิตเขาสั้น ไม่อ้อมเนินแล้วก็ ตัวเนินเองเนี่ย ก็จะมีความเต็มแค่ฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งยุบ แสดงว่าเจ้าของมือมีโอกาสนะที่จะสุขภาพร่างกายไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ไม่เต็มร้อยแล้วก็เรื่องของความรักหรือความอบอุ่นในครอบครัวเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ สิ่งนี้ก็ควรจะต้องระวัง เมื่อเรามาดูเจ้าของมือนะครับ เกี่ยวกับเนินนี้เราจะเห็นได้ว่าเจ้าของมือเนี่ยมีเนินพฤหัสที่มันโอเวอร์เกินไป เนินเสาร์ดี เนินอาทิตย์ดี เนินพุธยุบไปหน่อย เนินอังคารสูงดี เนินอังคารต่ำถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ เนินจันทร์ดี เนินศุกร์ ไม่สมบูรณ์ โอเค เราก็จะเห็นได้ว่า มีเนินที่เกินแล้วก็ขาดสามเนิน เนินที่ดี สี่เนิน แล้วก็กลางๆฮะเป็นหนึ่งเนิน ถ้าให้น้ำหนักในมือนี้ก็ถือว่าเป็นมือที่ดีมือหนึ่งนะ ไม่ได้เสียหายมาก เป็นมือกลางๆดีกลางๆในเรื่องของเนิน ต่อไปจะไปดูเส้นในมือ สำหรับเส้นในมือนี้ เราก็จะเห็นนะครับว่าเส้นชีวิต ไม่คมชัดเท่าไหร่นัก รวมถึงมีเกาะเกิดขึ้น ก็อาจจะเป็นคนที่สุขภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ มีโอกาสที่จะมีโรคประจำตัวได้สูง แล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อน อันเนื่องมาจากเนินพฤหัสที่เด่นจนเกินไป รวมถึงเส้นชีวิตที่สั้น จุดต่อไปก็คือเส้นสมอง เส้นสมองเกิดจากเส้นชีวิตโค้งลงมาบริเวณเนินจันทร์ จะสังเกตได้ว่าเส้นไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆ เพราะฉะนั้นเรื่องของความคิดไหวพริบปฏิภาณในการแก้ไขปัญหา ในการจัดการการกระทำต่างๆ ก็ถือว่ามีความสมบูรณ์ในระดับหนึ่ง ไม่ได้เสียหายแต่ก็ไม่ได้ดีมาก จุดต่อไปก็คือเส้นใจ เส้นใจค่อนข้างเข้มชัด รวมถึงตอนปลายชี้ไปเนินพฤหัส แล้วก็ไปแตะพฤหัสอีกจุดหนึ่ง แสดงว่าเป็นคนที่มีจิตใจที่ค่อนข้างสมบูรณ์ดี ความรับผิดชอบดีมากนะ ต้องบอกว่าดีมากเลย เพราะว่าเส้นใจสัมผัสเนินพฤหัส แล้วก็ เมื่อมีคู่เนี่ย เรื่องของความรักก็จะเข้ามาส่งเสริมเจ้าของมือให้ดีขึ้น แต่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ควรระวังก็คือ เมื่อมีความรักแล้วก็มักจะมีความเครียดความกังวลเข้ามาค่อนข้างมาก ในจุดนี้เจ้าของมือก็ควรจะระวัง ต่อไปก็คือเส้นวาสนาในมือนี้ เป็นเส้นวาสนาที่ดีนะครับ เพราะมีแรงขับผลักดันคมชัดดี ทีนี้ มันก็จะมีเส้นอาทิตย์ แล้วก็เส้นพุธเข้ามาสัมผัสด้วย ซึ่งส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานหน้าที่นะทำให้มีโอกาสเจริญก้าวหน้าพัฒนาได้ดี ถ้ามองอย่างเงี้ยเส้นวาสนาตั้งตรงแสดงว่าต้องเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างลำบากเหนื่อย ต้องต่อสู้ค่อนข้างมากแต่ว่าโอกาสในการสำเร็จมันก็มีมากเช่นเดียวกัน ซึ่งถ้ามองในภาพรวมๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าตอนปลายของเส้นวาสนาเขาอะมีการแตกกิ่งหรือว่าเป็นตัววีตั้งขึ้นในช่วงอายุปลายๆไปแล้วแสดงว่า เจ้าของมือเนี่ยมีโอกาสที่จะสบายหรือว่าร่ำรวยมากขึ้นในช่วงอายุที่ เกินห้าสิบขึ้นไปแล้ว ทีนี้ เราก็จะเห็นว่าในมือนี้ถ้าให้มองความดีเสียเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์คนกลางๆนะคนกลางๆในสังคมที่อยู่อยู่อยู่กันเนี่ย มีความ มีความสะดวกสบายในระดับหนึ่งมีเงินกินใช้ในระดับหนึ่งอ่า ทีนี้เราก็จะมาดูในหัวข้อเรื่องว่าคนดวงเฮงถูกรางวัลสองครั้งสองวันติดเนี่ย มันเกิดจากเส้นอะไร โดยส่วนใหญ่แล้วเรื่องของเงินเนาะก็จะดูเส้นวาสนาแล้วก็เส้นอาทิตย์ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองอีกเส้นหนึ่ง สำหรับในมือนี้เนี่ย ก็ได้พิจารณาทั้งสองเส้นนะว่ามันเกิดจากอะไรจุดไหนกันแน่ ซึ่งเจ้าของมือปัจจุบันมีอายุสามสิบหกปีเราก็ได้วัดเส้นออกมาแล้วจะเห็นได้ว่าในช่วงสามสิบหกปีการงานก็ไม่ได้ดีนะครับเรื่องของการงานการเงินที่มาจากงานเนี่ยอาจจะมีปัญหาด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นการงานการเงินในช่วงปีนี้อายุสามสิบหกเนี้ยก็อาจจะไปเรื่อยๆนะรวมถึงค่อนข้างติดขัด แต่ว่าเส้นอาทิตย์ ถ้าลองตามเส้นอาทิตย์ขึ้นมานะครับจะเห็นว่า ช่วงสามสิบหกปีเนี่ยเส้นอาทิตย์แตกกิ่งขึ้นมา ส่งผลให้ในช่วงอายุเนี้ยหกสิบหก สามสิบหกปีเนี่ยมีโอกาส เรื่องของโชคลาภค่อนข้างดี เพราะว่าจากการสังเกตดูนะ ในช่วงอายุสามสิบหก สามสิบ สามสิบหก อ่า ในช่วงอายุสามสิบหกเส้นชีวิตก็ไม่ได้บอกอะไรเช่นกัน แต่จุดที่เห็นจุดเดียวนะก็คือ เส้นอาทิตย์ในช่วงอายุสามสิบหกปีนี้ เป็นช่วงที่บอกว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จถ้าค้าขาย ก็จะได้รับเกียรติยศชื่อเสียงการยอมรับการเป็นที่รู้จักของคนในวงกว้างนะ สำหรับมือนี้ก็จะเห็นแค่จุดเดียวจริงๆนะสำหรับช่วงอายุ สามสิบหก ปีว่าทำไมถึงถูกหวย ยกผลประโยชน์ให้กับเส้นอาทิตย์เส้นเดียวเลย อ่า โอเคสำหรับมือนี้ก็จะจบแล้วนะครับมือของคนที่ดวงดีดวงเฮงมีโอกาสถูกหวยถูกรางวัลได้ของรางวัลมูลค่าสูงด้วย อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าเส้นอาทิตย์ ขึ้นในจุดนี้แล้วจะโชคดี คุณต้องมองถึงพื้นพื้นรวมในมือด้วยนะว่า มือเนี้ยแม้จะว่าทำงานเหนื่อย ทำงานเหนื่อยนะ แต่เขามีโอกาสดีๆนะเนี่ยเส้นวาสนาเขาดีนะ แล้วก็ยังมีเส้นอาทิตย์นะที่ส่งผลหรือว่าส่งอิทธิพลต่อเจ้าของมือด้วยแล้วก็เนินพุธด้วย เนี่ยพื้นฐานเขาไม่ได้เสียหายนะ รวมถึงช่วงจังหวะนั้นน่ะในช่วงอายุนั้นน่ะมีเส้นอาทิตย์ที่ส่งผลให้กำลังถึงด้วยก็เลยมีโอกาสมีโชคลาภเข้ามา โอเคสำหรับวันนี้ก็จบในบทสรุปนะครับว่า คนที่ดวงเฮงเนี่ย ได้รับอิทธิพลมาจากเส้นอาทิตย์ในช่วงอายุ สามสิบหก ปี เพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ใครมีมีปัญหาสงสัยอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ